กลับมาช่วงนี้ผมมีภาพบรรยากาศและความสนุกของกองละครอีกหนึ่งเรื่องไปชมกันเลยครับ
ละครจากศัตรูสู่หัวใจคืนนี้รักสามเศร้าสี่เศร้ามาแน่ค่ะ ฉากนี้จำได้กันไหม เป็นฉากที่รวินตั้งใจขอโสภิตาแต่งงานกลางร้านอาหาร เซตฉากเตรียมตัวมาอย่างดี แต่ก็ดันมาเจอก้างขวางคออย่างในเจดเข้าจนได้ แถมยังน่าเสียเพราะลืมแหวนแต่งงานซะงั้น เบื้องหลังซ้อมคิวกันเป๊ะ บิ๊กทองภูมิและมิกค์ ทองระย้าก็กวนกันพอหอมปากหอมคอ ส่วนอั้ม พัชราภาก็เพลิดเพลินบนโต๊ะอาหารเชียวค่ะ
เออรวินมองหน้าโส
นี่เกิดมาเพื่อฆ่ามิกค์ ทองระย้า
อ้าวเฮ้ยลืมแหวน
บัง ลืมแหวนเหรอคุณ ยืมของผมไหมฮะ ผมให้ยืม
ไม่ชอบไม่ชอบ เพราะว่าแย่งผู้หญิงคนเดียวกัน ชอบคุณโสภิตา
จริงๆไม่ได้ลืมแหวนหรอกแหวนมีเพราะไอ้เนี่ยเอาไป ไอ้เนี่ยมันมาแกล้งคือจริงๆเราเป็นคนแพ้ดอกไม้นี่ก็เลยเอาดอกไม้เนี่ยมายัดใส่จมูกเราแล้วระหว่างที่เราฮัตชิวฮัตชิวเนี่ยเขาก็ล้วงออกไป แล้วคือพอพอเราจะขอแต่งงานปุ๊บเราหยิบแหวนเลยไม่มี เดี๋ยวดูนะฮะว่าจะขอสำเร็จหรือเปล่า ถ้า มีสองคนนี้เข้ามาเนี่ยเขาจะเข้ามาทำอะไรเดี๋ยวติดตามครับ
จากศัตรูสู่หัวใจคืนนี้มีหลายฉากสนุกสนุกรอชมนะคะ
วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.